คิดถึง ถ้าน้อง น้องผิงหายก็จะประกาศตามหา ใช่ใช่ผิงหามหายไปใส่เด้อผิง ผิงผิงหลังบ้านแม่ไหมน้องออย เขียนหลังบ้านลงมาให้ผิงดูน้องออยหลังบ้านพี่ไหม Sue แฮนสันไหมน้องออยพ่อพี่เขียนคอมเมนต์บ่ได้น้องออยเขียนน้องออยเขียนให้นะเขียนลงให้น้องผิงนะเบ้าแอใกล้ฮอดยังบ้านใกล้สิแล้วยังเดี๋ยวผิงแคปไปไว้เขาข้างล่างเขียนชื่อแมนแมนน่ะน่ะผิงแคปเอาไปลูกมันย่ำเสือเขามาเขียนลบเล็บมันเด้อว่าเป็นผู้ใดเพราะว่าซื้อบางทีซื้อมันบ่ซื้อบ่รู้ว่าซื้ออิหยังสินะบ่กล้ารับซุ่มสี่ซุ่มห้าปานใดมันคือรับหรือมันมันคืออะไรมันคือรับหรือคะแม่มันคือรับน้องออยพี่บ่เข้าใจพิงถามพิงก็แคปบ่ไหวซื่อๆซื่อๆซั่นว่าบ่เข้าใจขอบคุณทั้งสิบสามล้านดวงใจแล้วก็สิบสามเลิฟนะคะตอนนี้เท่าๆกันเลยผู้ใดเนาะพิงพิงนี่ว่าซั่นว่าอ่าผู้ใดเอาผู้ใดเนาะพิงนี่ว่าซั่นว่า <laughs> บอกเบิดเลย <laughs> คำถามคำตอบอยู่ในอันเดียวกันหมดเลยตอบไปแล้วอืมแม่สุบอกให้น้องผิงแคปชื่อแม่สุไปเฟซว่าซั่นว่าอืมอ๋อค่ะค่ะเฟซอืมผิงก็แคปไปนะลูกแล้วก็ไป search หาลูก search search หาแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิด search เข้ามาแล้วก็อย่าลืมบอกนะบอกชื่อด้วยว่าเป็นใครนะไม่งั้นบางทีแม่ก็ไม่รับสุ่มสี่สุ่มห้าเท่าไหร่นะ อืมน้องอินอืม ท่านบ่แคปเอาไปแม่น้องอิน แต่มันบ่ยากหรอกแจ้งของน้องอินน่ะ อันสิเอาอ่ะเพราะว่าพี่มีหลังบ้านอยู่กับพี่พี่จงพี่ช่างอยู่น้องช่างอ่ะ น้องอินน้องอินก็ขอได้ค่ะน้องอินอยากได้หลังบ้านพี่นะอืม พี่แอร์สวัสดีค่ะ ยัง เพิ่นก็เอิ้นผิงผิง ถามผู้ใดน้อว่าซั่นว่า แม่ก็จังว่าเพิ่นอัน เบิ่งไงเฮียแตก เพิ่นถามมา แม่ ผิงอันนี้มันผู้ใดน้อว่าซั่นว่า ตอบตอบไปแล้วเรียบร้อยนะ เอิ้นเอิ้นผิงผิง ท่านหยังน้อ อันข้าแต่ ไปแปรงฟันว่าซั่นว่าอ๋อ น้องออยเขียนลงมาใหม่ดูสิน้องออยให้น้องอิน ก็น้องอินสิไปนอน แจกเบิดปานดารายังวะ <laughs> เบ้าแอกอยากได้ก็เอาไปโลดเด้อเบ้าแอกเอ้ย มันบ่หนักดอก นั่นๆๆผู้ใดอยากได้เอาไปเอาไปเอาไป รู้จักกันไว้ไม่เสียหายเนาะ ถ้าผู้ใดทำความเดือดร้อนให้เฮาเฮาก็บอกคราวเดียวแล้วมันบ่ยากดอกจ้ะแนวจั่งซี้ โอ้ย แซ่บ แม้แต่น้ำก็สิเบิดอีกแล้วมึงดู